คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตามอย่างมีสติอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน ต้อมขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แม่ๆทุกๆท่าน รวยๆเฮงๆปังๆ โชคดีกันทุกๆท่านค่ะ เรามารับชมแนวทางกันได้เลยนะคะ กราบสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ เด่นล่างงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนตุลานะคะ เพื่อนๆงวดที่แล้วนะคะ เด่นล่างของเรานะคะเนาะ หลุดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ล่างมา ห้าศูนย์ นะคะ ทุกคนล่างมา ห้าศูนย์ เนาะ ผลนะคะล่างมา ห้าศูนย์ ไปเข้าตรงเด่นบนนะคะ ทุกคนบนจะเป็น หกเก้า นะคะ แต่ว่าต้องให้ ห้าศูนย์ เน้นด้วยนะคะเนาะเสียดายมากนะคะ แต่ว่าเด่นล่างตรงนี้เราหลุดนะคะ เนาะมีเลขห้าตรงนี้แต่ว่าต้องต้องไม่ได้ให้เด่นที่เลขห้านะคะ เสียดายมาก เรามาดูนะคะ มาแก้มือแก้ตัวรอบนี้นะคะเนาะ ต้อมนำนะคะ เลขมาจากหนังสือทำนายฝันนะทุกคนเหมือนกันกับเด่นบนเลยนะคะ อันเดียวกัน แต่ว่าจะมาจับเลขเด่นล่างให้นะคะเนาะอิทธิพลเลขเด่นนะคะ อิทธิพลเลขกำลังวันวันอาทิตย์เนาะมีหนึ่งมีแปดมีสี่นะคะเนาะแล้วก็เลขเด่นประจำวันมีเลขหกเลขสี่เลขห้าเลขที่ชนกันก็คือเลขสี่นะคะเนาะก็จะเป็นเลขชุดเดียวกันกับเด่นบนนะคะ ก็คือจะมีเลขหนึ่งนะคะทุกคน หนึ่งนะคะกับสี่นะคะหนึ่งกับสี่ เนาะแปดนะคะแล้วก็ห้าและหกนะคะทุกคนหกเป็นเก้าได้อย่าลืมกันด้วยนะเนาะแล้วก็เรามาดูกันเลยนะคะ เด่นล่างนะคะเนาะเน้นวิ่งรูดนะคะแล้วต้อมจะเจาะให้สี่ชุดท่านไหนชอบก็ตามได้เลยนะคะ จะเป็นเลขสี่นะคะแล้วก็เลขห้านะคะทุกคนเนาะเลขสี่จะมีสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะสี่สามสามสี่นะคะสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะแล้วก็สี่เก้าเก้าสี่ค่ะ เลขห้าจะมีห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะห้าสองสองห้า ห้าแปดแปดห้าแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะทุกคนเนาะตรงนี้นะคะเก้า อย่าลืมนะคะกลับหัวเป็นหกด้วยนะคะทุกคนเนาะแล้วก็ห้ามลืมกันเลขพี่น้องกันด้วยมาดูตัวกันนะคะจะต้องจะชอบตัวนี้นะคะสี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็อันนี้หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะต้องชอบเลขหกนะคะกับเก้านะคะล่างวันนี้ก็เลยเอาหกกับเก้า หกกับอ่าเจ็ดนะคะมาจับคู่เนาะหกนะคะไปจับคู่กับเลขเจ็ดก็จะได้เป็นหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะนะหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะเพื่อนชอบก็ตามได้เลยการเลขพี่น้องอย่าลืมตรงนี้ห้าศูนย์นะคะออกไปแล้วนะทุกคนอาจจะมาเป็นห้าหนึ่งตรงนี้แหละนะคะ เนาะอาจจะมาเป็นห้าหนึ่งท่านไหนชอบก็ตามได้เลยนะคะส่วนเลขเบิ้ลนะคะเด่นล่างนะคะจะมีสี่สี่นะคะแล้วก็หกหกนะคะ เนาะหกหกนะคะเป็นเก้าเก้าได้แล้วก็สามารถจับชุดเป็นหกเก้าตรงนี้ได้อีกชุดหนึ่งนะคะทุกคนเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนชอบแนวทางที่ต้อมให้ตรงนี้นะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเนาะต้อมจะเน้นให้นะคะทุกคนสำหรับเด่นล่างนะคะต้อมจะเน้นให้สี่ชุดนะคะก็จะมีสี่หนึ่งนะคะทุกคนสี่เก้านะคะ สองห้าสองแล้วก็ห้าเก้านะคะแล้วก็เมื่อกี้นะคะเด่นบนที่ต้อม อ่า ลงคลิปให้นะคะก็จะเน้นให้สี่ชุดเหมือนกันนะคะก็จะมี แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะทุกคนเนาะแปดเก้าเก้าแปดนะคะเนาะหนึ่งสองนะคะแล้วก็หนึ่งสี่นะคะ อ่าเมื่อกี้ต้องลืมเน้นให้นะคะมาเน้นเด่นบนให้แล้วก็อันนี้เด่นล่างนะคะทุกคน ท่านไหนชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเนาะตัวเลขที่ต้อมวางและเจาะให้นะคะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตามอย่างมีสตินะคะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะบ๊ายบาย